การเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยพบได้บ่อยในยุคปัจจุบันนะคะถ้าไม่ได้รับการวินิจฉัยหรือว่ารักษาอย่างทันท่วงทีอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะคะวันนี้เรามาเช็คสัญญาณเตือนโรคนี้กันหน่อยค่ะ เส้นเลือดในสมองแตกหรือว่าหลอดเลือดสมองแตกเกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะโดยสาเหตุหลักเกิดจากหลอดเลือดในสมองค่ะที่มีความเสื่อมสะสมจากสาเหตุต่างๆและจากหลอดเลือดที่เสื่อมสภาพอาจจะตีบอุดตันทำให้เลือดไม่สามารถไปหล่อเลี้ยงสมองได้ส่งผลทำให้สมองขาดออกซิเจนหากเป็นระยะเวลานานๆจะทำให้เซลล์สมองตายกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเสียชีวิตได้ค่ะโดยกลุ่มที่เสี่ยงอาการหลอดเลือดสมองแตกที่พบบ่อยที่สุดนะคะก็คือผู้ที่อายุ 50 ปีขึ้นไปค่ะเนื่องจากการเสื่อมของอวัยวะที่ผ่านไปตามกาลเวลาทำให้ระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆเสื่อมถอยลงแล้วก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆด้วยนะคะนั่นก็คือโรคความดันโลหิตสูงที่ไม่ได้รับการควบคุมไขมันในเลือดสูงเบาหวานและการสูบบุหรี่ค่ะ
อาการที่บ่งบอกว่าอาจเกิดอาการหลอดเลือดสมองแตกมักมีอาการดังนี้ครับก็คือเริ่มที่ชาครับชาที่ใบหน้าแขนหรือขามักจะเป็นร่างกายซีกซ้ายหรือซีกขวาเพียงด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยด้านเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็อาจจะสับสนและพูดไม่ชัดหรือว่าไม่เข้าใจคำพูดคนอื่น 2. มีปัญหาการมองอาจเกิดขึ้นที่ตาข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้างเลยก็ได้แล้วก็นำมาซึ่งปัญหาในเรื่องของการเดินการทรงตัวมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงเกิดขึ้นอย่างกระทันหันวิงเวียนคลื่นไส้หรืออาเจียนผิดปกติหากว่าท่านหรือว่าคนใกล้ชิดนะครับมีอาการเหล่านี้ที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับควรที่จะรีบโทรไปที่1669เพื่อเรียกรถพยาบาลเป็นการด่วนเลยครับ มาดูวิธีในการป้องกันกันหน่อยนะครับสำหรับวิธีในการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองแตกนั้นทำได้ดังต่อไปนี้ครับ ควบคุมความดันเลือดอันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงสำหรับโรคหลอดเลือดสมองเลยนะครับควบคุมระดับคอเลสเตอรอลซึ่งจะนำไปสู่การสะสมของคราบจุลินทรีย์ในหลอดเลือดแดงทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองตีบตันหรือว่าแตกได้เลิกสูบบุหรี่เพราะว่านี่แหละครับจะเข้าไปทำลายหลอดเลือดและเพิ่มความเสี่ยงของหลอดเลือดสมองแตก แล้วก็แนะนำให้ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับก็จะช่วยให้หัวใจของท่านแข็งแรงลดความดันเลือดได้ด้วยล่ะครับ
และควรทานอาหารเพื่อสุขภาพนะคะเช่นผักผลไม้ธัญพืชไม่ขัดสีและโปรตีนไม่ติดมันหลีกเลี่ยงความเครียดค่ะเพราะว่าจะไปเพิ่มความดันเลือดและความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองแตกได้ส่วนการรักษาหลอดเลือดสมองแตกก็จะมีการรักษาด้วยยานะคะส่วนมากใช้การรักษาแบบประคับประคองโดยใช้ยาลดความดันเลือดค่ะการผ่าตัดสำหรับผู้ป่วยส่วนน้อยแพทย์จะพิจารณาเป็นกรณีเร่งด่วนซึ่งจะมีความเสี่ยงสูงทำให้ผู้ป่วยมีความพิการทุพพลภาพถาวรได้ และการฟื้นฟูสมรรถภาพซึ่งจะช่วยปรับปรุงการทำงานของร่างกายและจิตใจ ที่ได้รับผลกระทบจากอาการหลอดเลือดสมองแตกขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ